โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับ อาการโรคจิตเภท หนักหนาสาหัส นะครับ เดี๋ยวก็เจอ พูดคุยกับ พระเจ้า เดี๋ยวก็เจอพูดคุยกับพระพุทธเจ้า เดี๋ยวก็คิดว่าตัวเองเป็นพระมหากษัตริย์ เดี๋ยวก็คิดว่าตัวเองเป็นเทพพยดา นะครับ แต่คุยกับใครไม่รู้เรื่องเลย นะครับ มีทั้งภาพหลอน นะครับ เห็นภาพที่มันแปลกประหลาดออกไปเกินกว่าความเป็นจริง มีทั้งหูแว่ว มีพูดมาทำร้ายจิตใจเราด่าทอเรา บางที นั่งรวมๆกันอยู่ ก็คุยกันเรื่องทั่วไป อยู่ดีๆก็ได้ยินว่าเพื่อนข้างๆน่ะด่าเรา นะครับ บางทีเดินไปตามท้องถนนหรือไปตามห้าง ก็มีความรู้สึก เอ้ย คนมันมองเราด่าเรา เอ้ย หรือมันมีชิปอะไรฝังอยู่ในหัววะที่มันมาคอยควบคุมบังคับบัญชาเรา นะครับ บางคนรุนแรงถึงขนาดที่ เดินล่อนเล่ไป นะครับ แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ นะครับ เราจะทำยังไงดี เราจะแก้ปัญหาชีวิตโรคจิตเภทอย่างไรครับ มันหนักหนาเหลือเกิน สวัสดีผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ วิธีแก้ปัญหาชีวิตโรคจิตเภทกับเพื่อนหนุนใจวันนี้ ผมไกร ไกรณรงค์ จิตอาสาเพื่อนหนุนใจเพื่อส่งเสริมสุขภาพจิต ส่งเสริมสุขภาวะ เพื่อนของคุณ อยู่เป็นกำลังใจเคียงข้าง แล้วก้าวเดิน เพื่อฟื้นคืนสู่สุขภาวะไปกับคุณทุกๆวัน สำหรับผู้ที่ยังไม่เจ็บป่วย แต่มีญาติมีเพื่อนมีคนที่รัก เจ็บป่วยหรือฟังข่าวและยังสงสัยไม่เข้าใจ วันนี้เราจะมาถอดรหัสไขความลับบางส่วน ของโรคจิตเภท จิตเภทนั้นเกิดจาก สารเคมีสื่อประสาทในสมองที่มันปรวนแปรไปทำให้มีกระทบกับการรู้คิดนะครับ อาการที่เห็นได้ชัด จะมีภาพหลอน มีภาพแปลกประหลาด ซึ่ง คนทั่วไปไม่เห็น หรืออาจจะมีอาการหูแว่ว นะครับ มีเสียงด่าทอทำร้ายนะครับ เวลาที่มีอารมณ์ขึ้นมาก็ไม่สามารถ ระงับยับยั้งอารมณ์ควบคุมตัวเองได้ นะครับ แล้วก็หลายๆคนเป็นเรื้อรังจนที่บ้านเนี่ย เกือบจะถอดใจว่าจะทำอย่างไรดี พ่อแม่ก็แก่ลงทุกวัน ลูกก็มีภาวะอย่างนี้ ไม่จบไม่สิ้น พาไปอยู่ในโรงพยาบาล ช่วงหนึ่งสุดท้ายเขาก็ต้องจำหน่ายออก นะครับ ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเขาก็มีขอบเวลาในการรับเป็นผู้ป่วยใน ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเงินทองก็ใช้จ่ายไปมากมายแล้ว ตอนนี้ก็เงินทองร่อยหรอจะทำยังไงดี วันนี้นะครับ เรามี 3 ขั้นตอนที่อยากจะ สรุปชี้แนะนะครับ โดยพูดเป็นองค์รวม แต่รายละเอียดเจาะลึกของโรคนี้ผมทำไว้ให้แล้ว วางไว้แล้วท้ายคลิปนะครับ อยู่ในหลักสูตร เข้าใจจิตเวช นะครับ แล้วก็ วางไว้เป็นคลิปให้เลยว่าโรคจิตเภทคุณจะได้เรียนรู้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ในความเข้าใจนั้นเราจะต้องเข้าใจเรื่องราวอะไรบ้าง ซึ่งผมได้รับเชิญเป็นวิทยากรสอนให้กับสมาคมทางด้านการฟื้นคืนสู่สุขภาวะสำหรับผู้ป่วยจิตเวชรวมถึงได้รับเชิญเป็นวิทยากรในหลักสูตร ฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็ง และหลักสูตร Peer Support ซึ่งผมมาถอดเป็นประสบการณ์ผมเองในหลักสูตรที่ชื่อว่าเพื่อนหนุนใจสำหรับจิตอาสาและผู้ที่ต้องการช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวชจะได้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้ผล สำเร็จจริงนะครับ จากประสบการณ์ 5 ปีที่ผมคลุกอยู่ในการรับฟังปัญหาของผู้ที่อยู่กับอาการทางด้านจิตเวชแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์การฟื้นฟูรวมกระทั่งถึงการหาเป้าหมายในชีวิตที่เขาจะกลับไปทำงานไปเรียนไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินั้น สรุปย่อๆได้นะครับ เป็น 3 ข้อ ใหญ่ๆ โดยรวมให้พวกเราเห็นภาพง่ายๆ 1 นะครับ ยอมรับการเจ็บป่วยนะครับ ซึ่งสำหรับ จิตเภทแล้วเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก แต่สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันก็คือ วิธีการพาเขาไปพบแพทย์ นะครับ ก็สามารถจะ พูดได้ว่าแม่ไม่ค่อยสบาย พ่อไม่ค่อยสบาย ไปเป็นเพื่อนพ่อแม่ หน่อย อย่างนี้แล้วก็พากันเข้าไปนะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความ สมจริง แล้วก็เป็นธรรมชาติจริงๆ ก็ทำบัตรผู้ป่วยด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปตรวจด้วยกัน แล้วเดี๋ยวคุณหมอก็จะมีวิธีพูดคุยกับ ผู้ที่อยู่กับอาการทางด้านจิตเวชเอง นะครับ อันนั้นสำหรับเคสที่สื่อสารได้ยากสำหรับเคสกรณีที่สื่อสารได้ง่ายขึ้น ในขั้นตอนที่เรื่องการยอมรับการเจ็บป่วยและพบแพทย์นั้น ผมก็แนะนำว่า 1นะครับ ให้เขาทำกิจกรรมที่เขาชอบก่อน จนเขามีความสุขแล้ว ขั้นที่2ก็คือเราลอง นะครับ สอบถามความรู้สึกเขาว่าตอนนี้รู้สึกยังไง นะครับ แล้วขั้นที่3สอบถามว่า แล้วลองเปรียบเทียบกับช่วงที่ไม่ได้เจ็บป่วยซิว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้ไหม แล้วข้อที่4ถ้าเขาฉุกใจคิดได้นะครับ ถ้าเขาฉุกใจคิดได้ก่อน เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นหาตัวช่วยไหม นะครับ จะไปพบ คุณหมอด้วยกันที่โรงพยาบาลรัฐเอกชนดี นะครับสำหรับคนที่ยังพอรู้เนื้อรู้ตัวอยู่บ้าง เขารู้แล้วว่าตัวเขาเนี่ย มันแปลกแยกแตกต่างจริงๆเนี่ย เขาได้มีโอกาสร่วมตัดสินใจว่าเขาจะไปพบแพทย์ที่ไหน นะครับ แล้วก็จะใช้การท้าทายไปตรวจพร้อมกันด้วยก็ได้ หรือถ้าสื่อสารได้แล้ว เขาจะเข้าไปตรวจคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวคุณหมอก็จะมีวิธีให้ความเข้าใจนะครับ แล้วก็ ข้อที่2มีความจำเป็น ชัดเจนว่าเมื่ออาการมันปรวนแปรไปมากแล้วจำเป็นต้องมียานะครับ ที่ช่วยปรับสมดุลสารเคมีสื่อประสาทในสมองนะครับ ให้การรู้คิดเขาค่อยๆน้อมกลับมาแต่อยากจะบอกทุกคนทุกท่านนะครับว่า ในการรับยาทางด้านจิตเวชนั้นถ้าไม่ใช่ยาฉีดนะครับถ้ายาฉีดก็จะให้ผลเร็วขึ้นแล้วก็ให้ผลคงที่นานไม่ต้องกังวลว่าจะลืมทานยาหรือเปล่าแต่ราคาก็ยังสูงอยู่มากนะครับแต่ถ้าเป็นยาเม็ดเนี่ยอย่างน้อยนะครับยาทางด้านจิตเวชก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ2สัปดาห์บวกลบ นะครับเพราะว่าสมองนะเขามี ตัวป้องกันสมองเองไม่ใช่ว่าสารเคมีหรืออะไรอยู่ดีจะเข้าไปแล้วสมองจะยอมหมดมันต้องค่อยๆค่อยๆให้เวลาเขาค่อยๆซึมค่อยๆปรับตัวหากันนะครับเพราะฉะนั้นกว่าที่ยาจะออกฤทธิ์นั้นก็มีอย่างน้อย2สัปดาห์เพราะฉะนั้นต้องให้เวลา ถ้าคุณเป็นผู้ฟื้นฟูอยู่กับอาการทางด้านจิตเวชเองให้เวลาตัวเองนะครับ ถ้าคุณเป็นคนใกล้ชิดขอเวลานะครับถือว่าเป็นการพักร้อนใหญ่แล้วกันนะช่วงนี้นะครับ ให้เกิดความเห็นอกเห็นใจเข้าใจกัน นะครับแล้วก็ ขั้นตอนที่3ก็คือขั้นตอนการฟื้นคืนสู่สุขภาวะนะครับขั้นตอนนี้อาจจะประกอบด้วยส่วนย่อยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบำบัดผมได้พูดไว้ในละเอียดแล้วหลักสูตรเข้าใจจิตเวชนะครับทำไว้ให้กับพวกเราแล้วก็ การฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งในหลักสูตรถัดไป ก็จะช่วย นะครับแต่สรุปให้ทราบง่ายๆโดยแก่นก็คือว่าเมื่อสงบอาการรู้คิดดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะคุยกันว่า อะไร คือสิ่งที่คุณฝันใฝ่อยากจะทำ ยกตัวอย่างถ้าอยู่ในวอร์ดอยู่ในโรงพยาบาลก็บอกว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วอยากจะทำกิจกรรมอะไร นะครับอยากจะเรียนอะไรอยากจะทำงานอะไร เราก็จะร่วมสานฝันต่อยอดเป้าหมายตรงนั้นด้วยกัน นะครับหรือ ถ้ามุมนั้นยังไม่คลิกกับใจถามเจาะลึกเข้าไปอีกในใจเมื่อสงบอาการแล้วอยู่รับฟังกันพอสมควรแล้วก็ถามว่า แล้วทั้งชีวิตของคุณเนี่ย คุณรักใครที่สุด แล้วก็ฟัง เขานะครับถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณก็ถามตัวเองแล้วเขียนออกมาก็ได้หรือบันทึกเทปไว้ฟังก็ได้ แล้วลึกลงไปกว่านั้น คุณอยากทำอะไรให้คนที่คุณรักมีความสุข แล้วเรามาวางแผนด้วยกัน แต่ถ้าคุณไม่เหลือใคร คุณรักตัวเองที่สุดเราก็มาดูว่าคุณอยากทำกิจกรรมอะไร ให้ตัวคุณเองมีความสุขที่สุด นะครับแล้วเรามาฟื้นฟูสุขภาวะฟื้นคืนสู่สุขภาวะด้วยจุดแข็งไปด้วยกัน นะครับอย่าสิ้นศรัทธาในความดีงามและความสามารถของคุณ ผมยกเคสหนึ่งนะครับน้องพูดคุยกับเทพยดาฟ้าดินมาตลอดแต่หลังจากที่ผมรับฟังอย่างลึกซึ้งแล้วแบ่งปันแล้วน้องฟังคลิป ความสุขยิ้มยาวยั่งยืนหลังจากที่เรียนรู้หลักสูตรเข้าใจจิตเวชและหลักสูตรฟื้นคืนสู่สุขภาวะจบแล้วน้องฟัง playlist ที่ผมทำไว้ในเรื่องของความสุขยิ้มยาวยั่งยืน น้องบอกว่าจากการฟังทุกวันทุกวันวันนี้การรู้คิดความสงบใจของน้องมีมากเลย ยินดีกับน้อง และรอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอให้สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันทุกท่านครับสวัสดีครับ